สวัสดีครับพบกับผมบ่าวท่งนานะครับ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ่ยพริกนะครับผม ใส่ปุ่ยพริกโดยใช้ใส่ ขี้ควายนะครับขี้ควายนะครับ นี่ ใส่ปุ่ยขี้ควายนะครับ เพื่อให้ อ่า พริกเนี่ย หวาน กรอบเผ็ดแบบอร่อยแบบธรรมชาติครับผม <laughs> พี่น้องได้กินก็จะได้ปลอดสารพิษกันดีนะครับ แล้วก็พริกแบบแซ่บแบบอร่อยนะครับ ตำส้มแซ่บๆนะครับ พี่น้องพริกกำลังออกลูกด้วยนะครับกำลังออกหมากนะครับ อืม กำลังออกลูกนะครับ ก็จะได้ทานพริกแบบปลอดสารกันนะครับ
ฝนก็ตกดี ที่ทุ่งนาบ้านเฮา ไผก็ชอบมา ย่างเบิ่งชมวิว เบิ่งแล้วสบายตา สบายใจ
เดี๋ยว
อุรา
ใส่ปุ่ยก่อนนะครับเดี๋ยวพบเจอกันครับ
นาดำนาอ้า
สวัสดีทุกคนครับ
ยไผโลสิมาซอยอ้ายเป็นลูกชาวนา จังอายไผสิมาสน มักบ่ ผู้บ่าวโลกาดำนา บ่คือดารา หน้าตาคือจังเกาหลี อ้ายมันลูกทุ่ง หน้าตาก็ดำปีปี เธอคงกวายเพื่อนชี้ที่หน้าตาผู้ให้จังอาย มักบ่ ผู้บ่าวโลกาดำนา บ่คือดารา หน้าตาคือจังเกาหลี